ครับกับสวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคนมื้อนี้อาจารย์สมหวังสิขอเชิญปู่มาประทับร่างนะนี่ถามเลี้ยงเล่าขอโชคขอลาภอ่าเพิ่นสิบวงสรวงมื้อใดวันที่เท่าใด กะอ่า สิได้เฮ็ดตามเพิ่นเด้อพ่อพี่น้อง อ้าวนี่คือตำหนัก อาจารย์สมหวังอยู่สถานที่วัดป่าเลไล อ่าสิบสองล้านกระแตกอยู่นี่เด้อพ่อพี่น้องนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ได้ปล่อยไปหนึ่งสองสองหนึ่งก็ถือว่าโชคดีกัน อาจารย์ก็ได้ปล่อยไป สามสามให้เอาหกใส่ กะมีคนโชคดีเด้ออาจารย์ก็ดีใจภูมิใจเด้อพ่อพี่น้อง เอานิมนต์เด้อปู่เด้อด้วยบุญด้วยกุศลเด้อนิมนต์เด้อมื้อนี้ที่ขอเชิญ ครับนิมนต์เด้อปู่เด้อ เออนิมนต์เด้อปู่เด้อเออสิขอเชิญปู่เด้อมื้อนี้ เออ ด้วยบุญด้วยบารมีเด้อปู่เด้อก็ขอให้โชคดี เอ่อขอโชคขอลาภงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้า หกเจ็ดให้ปู่มาย้ำให้เอ่อสิได้เฮ็ดได้สร้าง ปู่อยากสร้างหยังอยากเฮ็ดหยังก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล
ได้ปู เอ้ย ปูเอ้ย น้อย เออ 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 อืม อืม ได้ปูได้สร้างได้แปลงเด้อปูอยากได้หยังปูอยากได้หยัง ปูอยากได้หยังปูอยากได้หยัง บอกลูกบอกหลานเด้อจังสีได้จังสีได้สร้างได้แปลงเด้อปูเด้อ จังสีได้สร้างได้แปลงเด้อปูเด้อ
ไปสร้างพุ่นละ
เออ
หนองนาลี
เออสองสร้างพุ่นละเด้อปู ปูอยากได้หยังบอกมาบอกมา
สร้างได้ตลอดสร้างได้ตลอด
เออสร้างได้ตลอดเด้อ เออสร้างได้ตลอดปู เออ
เหรียญไทย
หืม หืม
เหรียญไทย
เรียนไทยเรียนไทยเออเรียนไทยแหละเออเรียนไทยเรียนไทยเรียนไทยเออฮู้แล้วฮู้แล้วปูฮู้แล้วบาดนี่ฮู้แล้ว
เรียนไทย
เออเรียนไทยฮู้แล้วฮู้แล้วฮู้แล้ว อ่าปูอยากได้หยังอีก
เหรียญไทยสี่แก
เรียนไทยสี่แจ
ที่แก่
สี่แจ เรียนไทยสี่แจป่ะ
เออที่แก่
เออเรียนไทยสี่แจ เออ อืม เออเออ เรียนไทยสีแก่เอามีอย่างอีกบ่อยากได้อย่างอีกบ่ปู่ อยากได้อย่างอีกบ่
บายสีเก้าชั้น
หืม
บายสีเก้าชั้น
บายสีเก้าสั้น
บาสีเก้าสั้นอีกโอ้
ได้ได้ได้
เออ เออได้ได้ได้บาสีเก้าสั้นได้ เออ
ได้ยังอีก
อยากได้อย่างอีกบ่ อืม อยากได้อย่างอีกบ่ปู่อยากได้อย่างอีกบ่ เอออยากบาสีเก้าสั้นอยากได้อย่างอีกบ่ เอออยากได้อย่างบ่
ไหทองคำหกไห
ไหทองคำหกไห
โอ้
โอ้
ได้ได้ได้
ได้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 ไหทองคำหกไห อ่าได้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 ไหทองคำหกไห โอ้หกไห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  เออไหทองคำหกไห ได้ปู่อยากได้อย่างอีก บอกมาเด้อปู่เอ้ยอยากได้อย่างอีก เอออยากได้อย่าง
เก้าสั้น
กูก็จะเอาพวกของคำนี่แหละ
ไหทองคำ
หกไหเนี่ยไปให้ลูกให้หลาน
โอ้ โอ้หกไหหกไหที่ให้ลูกให้หลานโอ้ยโอ้ยสาธุสาธุสาธุ ปู่เที่ยวให้หกไหโอ้ยสาธุสาธุสาธุ เออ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 หกไหหกไห
ไม่มีใครหยุดกูได้หรอก กูจะทำอะไรกูก็ต้องทำให้ได้
เออ
ทำให้ได้ทำให้
ใคร
ทำ
ได้
ทำ
จะมาหยุดกูล่ะ
เออที่ทำให้ได้เบิดทำให้ได้เบิดปู่ทำให้ได้เบิดเออ เออทำให้ได้เอาปู่อยากได้เท่านี้ตีอยากได้เท่านี้ตีบอกมา
เอาเอาเอาไว้ใส่ละ
เออ
เรียนให้เอาไว้ใส่
เรียนไทยเอาไว้ใส่นี่
แม่น้ำใหญ่ตำหนักกูโน่น
โอ้อยู่ตำหนักอยู่ตำหนักตำหนักเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอออยู่ตำหนักอยู่ตำหนักตำหนัก โอ้เรียนเรียนไทยซีแก่ที่ปู่ เรียนไทยซีแก่
กับอัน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 
ไห
ยังไหทองคำ
ไหทองคำหกไห เสียวให้ลูกให้หลาน โอ้ยสาธุสาธุปู่เอ้ยให้ได้สร้างให้เปียงเด้
กับกับ
อ
กับอันอันเก้าสั้น
เออเก้าสั้น เออเก้าสั้นไหทองคำ
เก้า
เออ เออ อืม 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 เอามีเท่านี้ติปู่มีเท่านี้ติ มีเท่านี้ติปู่ ปู่ที่เอาให้สร้างเท่านี้ติปู่ ฮะมีเท่านี้บ่ มีเหรียญไทยไหทองคำ อ่า
เจดีย์เก้าสั้น
เจดีย์เก้าสั้นเออปู่จักได้เท่านี้ที่สามอย่างนี่แม่นบ่ เออ
บาสีเก้าสั้น
เออบายสีเก้าสั้นเออ เออ
สีให้
เออเอา
มึงต้องไปดูแลให้กูเด้
เอ
อ
อสิไปดูแลนั่นล่ะผมนี่ล่ะผู้ขานี่แหละสิไปดูแลให้ปู่ เออสิไปดูแลให้ปู่อยู่ เออ
วันที่ยี่สิบแปด
วันที่ยี่สิบแปดเจ้
กูจะบวงสรวงเด้
โอ้วันที่ยี่สิบแปดที่บวงสรวง
อ เออ
โอ
ให้เขากินอิ่มกินเต็ม
้ อืม วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบแปดโอ้
เอาให้ให้ได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เอาเอาอยากได้รางวัลที่หนึ่งได้ปูยังสิเฮ็ดได้เด้นี่ลูกหลานบ่มีแนวที่เฮ็ดได้ปูเด้อ เออปูปูเอาให้ลูกให้หลานเด้อจังสิได้เด้ เออลูกหลานบ่ฮู้จักอีหยังเลยนี่
กู ยังไม่
เอ้ยอยากได้อยากสร้างให้ปูปูหา
เอาแค่สามตัวตรงๆสองตัวตรงๆไปก่อน
เออเอาสามตัวตรงๆเลยสามตัวตรงๆ อืมเอาสามตัวตรงๆสามตัวตรงๆเอาปูเขียนให้เด้อ
เอาให้เพื่อนเขียนให้
ปูเขียนให้สามตัวตรงๆเด้อปูเด้อ อ่าปูเอาปูมีมนต์นิมนต์ปู นิมนต์ปูมีมนต์ปูมีมนต์ปู
สามตัว
เออสามตัวตรงๆเด้อปูเด้อสามตัวตรงๆสามตัวตรงๆสามตัวตรงๆเออเอาให้ชัดๆเด้อปูสาธุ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 ปู
เขียนชัดๆ
เฮ้ย
เออ
พวกมึงอย่าลืมนะ
บ่ลืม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 
วันที่ยี่สิบแปดต้องบวงสรวงเลี้ยงเขานะ
วันที่ยี่สิบแปด เออที่
อยากได้ไม่ใช่ไม่เลี้ยงเขานะ
อืมเลี้ยงอยู่
เออ
จับชัดๆนะ
หืม
จับให้มันตรงๆนะ
ตรงอยู่
เอา
อืม
วันนั้นกูถึงจะมาย้ำอีก
เออเออเออเอาเอาปูมาย้ำด้วยอีกลูกหลานอีกเด้อปูเด้อ
เลข นี้อย่าลืมมันเปลี่ยนได้นะ
เออ
หน้ามือเหมือนหลังมือ้
โอ หน้ามือหลังมือเปลี่ยนได้
เพราะเขาทำเองได้
เออให้ปู
งวดที่แล้วเขาก็ล็อกเองได้
เออ อุ้ยปูจังบ่ไปเหยียบ มันไว้คักๆเนาะปูเอ้ยลูกลูกหลานกันเลย
มันจะเหยียบได้ยังไง
อืม เออเหยียบ
หนังทองก็ไม่เต็มกระเป๋าพวกสูจะเต็มเหรอ
โอ้นั่นแหละกระเป๋ากระเป๋ากระเหี่ยวกระแหงได้ปูเอ้ย
เออ
เออเหี่ยวแหงเบิดได้กระเป๋าลูกเป๋าหลานนี่เฮ็ดจังได้สิได้สร้างได้แปลง
ต้องทำให้มันกินอิ่มกินเต็มดี
เอา เออ เออเอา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 สามตัวตรงๆเลยเด้อปูเด้อ
เออ
สามตัวตรงตรงสามตัวตรงตรงสามตัวตรงตรงปู เอาเอาปูมีมนต์มีมนต์เลยมันก็คักสามตัวตรงตรงปู เออสามตัวตรงตรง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 ปู เออสามตัวสามตัวตรงตรงปูสามตัวตรงตรง เออเออสามตัวตรงตรง เออเออ เออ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  เออ เออเอา เอาเลขสอง เลขสองตัวล่างบ่ให้ติปู
อ้าว
สองสองตัวล่างบ่ให้บ่
วันที่ยี่สิบแปดถึงเจอกัน
เอาวันที่ที่แปดโอ้ยให้ให้สามตัวก่อน
ยี่สิบแปด
โอ้ยี่สิบแปดยี่สิบแปดโอ้เอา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 ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดบวงสรวงนะ
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด โอ้ยี่สิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบแปดเออ
เจอกัน
เออยี่สิบแปด ฮะ เอามีเอาเอาคักเอาลาบานปูคักแล้วคักแล้วคักแล้วบานเนี่ยเอา
อ้า
มีมนต์ปูมีมนต์ปู
ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต้สัมมาสัม
โอ เออคักแล้ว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 
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เออคักแล้ว
พุทโธอุตตโมสังโฆอุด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